สวัสดีครับ บริษัท MC Machine Trade และบริษัทในเครือขอแนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เป็นเครื่องฉีดน้ำขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าประกอบพร้อมกับหัวฉีดแบบ 3 สูบ ตัวนี้ประกอบบนโครงฝาครอบสแตนเลสนะครับ สเปคมอเตอร์ 2.2 กิโลวัตต์ 2,800 รอบ อัตราการไหล 10 ลิตรต่อนาที แรงดันฉีดใช้งานอยู่ที่ 150 บาร์นะครับ max pressure อยู่ก็จะสูงกว่านี้นะครับ ลวดมอเตอร์เป็นลวดทองแดงแท้นะครับ เราจะฉีดทดสอบให้ดูนะครับ ดูความแรงนะครับ ฉีดตรงครับ โอเค ดูแรงดันนะครับ ในชุดเราจะมีพร้อมปืนพร้อมสายพร้อมใช้งานนะครับ หัวฉีดเป็นหัวฉีดแบบ copper นะครับ มีให้อยู่ในชุดพร้อมใช้งาน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงาน car care หรืองานฉีดล้างบ้านทั่วๆไป หรือถ้าใช้ในบ้านก็ฉีดได้ทั้งวันนะครับ หากลูกค้ามีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแชทสอบถามมาหรือทางโทรศัพท์ได้นะครับ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำปรึกษาให้ลูกค้าเข้าใจก่อนที่ทำการสั่งซื้อนะครับ ขอบคุณครับ